สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับอู่ป๋าชิตอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ สิบหก ก็วันนี้สุดสัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงบ่ายวันนี้ช่างที่อู่เรามีทำงานอะไรบ้างอ๋อวันนี้วันหวยออกเลยเรามาดูบรรยากาศที่อู่ดีกว่าว่าจะคึกคืนขนาดไหนนะคะโอเคมา นี่นะคะ คันนี้นะคะหอยสองอันนี้เป็นงานช่วงล่างนะคะ ก็เจนสองนะคะ เข้ามาช่วงบ่ายก็ตอนนี้ช่างก็เดี๋ยวกำลังเตรียมอะไรและเดี๋ยวกำลังจะลุยงานกันเดี๋ยวเราไปดูหอยอื่นๆกันดีกว่าโอเค ก็คันนี้นะคะเจนสองนะคะ ก็คันนี้ลูกค้ามาซื้ออะไหล่มือสองเนาะมาซื้อยางอะไหล่กับเรานะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนโช้คฝาท้ายด้วยก็ แล้วก็มาดูหอยนี้นะคะหอยนี้ก็เป็นงานช่วงล่างเช่นกันนะคะ ก็ตอนนี้ช่างก็กำลังเร่งมือกันเลยอ่ะดูบรรยากาศช่างกำลังทำงานกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหอยต่อไปดีกว่าว่าหอยนี้ทำอะไร โอเคหอยนี้นะคะเป็นเจนสองเหมือนกันก็รถคันนี้นะคะ มาด้วยอาการเรื่องน้ำดันความร้อนขึ้น เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ช่างออสเลยดีกว่าว่าตอนนี้นะคะกำลังทำอะไรอยู่นะคะพี่ออสวันนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
รอเช็คระบบน้ำครับ
กำลังเช็คระบบน้ำอยู่นะคะคันนี้อ่ะดูบรรยากาศการทำงานของช่างออสหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทำงานของฝั่งนู้นมาดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำก็งานฝั่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานใหญ่ๆเนาะก็อย่างคันนี้นะคะเจนสองก็มาเปลี่ยนเครื่องท่อนตรงตอนนี้นะคะ ช่างแชมป์ก็กำลังดำเนินการอย่าง ขยันขันแข็งนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศการทำงานของช่างแชมป์หน่อย อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่กุ้งหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เหรอครับ วันนี้ก็อากาศดีครับ ก็วันนี้วันวันหวยออกครับ ก็พยายามจะหาเลขเด็ดตามกทรถลูกค้านะครับ ก็ เป็นธรรมเนียมครับ วันสุดสัปดาห์แล้วก็วันหวยออก ก็คือถ้าใครถูกหวยวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงยกอู่กันครับ นี่เราไม่มีเรื่องงานกันเลยนะอ่าฮะ อ่าก็ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็ปล่อยรถออกไปเมื่อช่วงเช้าก็ประมาณน่าจะเจ็ดแปดคันแล้ว อ่า ที่เหลือก็เป็นลูกค้านัดหมายกับ walk in อ่าฮะก็พยายามเคลียร์ เคลียร์ให้หมดวันนี้หมดครับ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวจะอัปเดตในใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีรูปล้างอู่นะครับ วันนี้มันเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ทุกๆวันเสาร์เอางี้ดีกว่าเราจะล้างอู่ เคลียร์พื้นที่ที่จะรองรับ ในส่วนของวันอาทิตย์หน้าในส่วนของวันจันทร์ ก็เหมือนเริ่มต้นใหม่อะครับ อืมก็ทำห้าสอไปด้วยทีเดียวเลยครับ อืมก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปไปทำงานต่อแล้วกัน เดี๋ยวไปกับน้องๆ ต่อแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ โอเค แล้วถ้าทุกคนอยากเห็นงานแบบไหน หรือว่าอยากเห็นบรรยากาศในอู่ หรือว่าอยากชมคลิปแบบไหนนะคะ ลองคอมเมนต์กันไว้ ไว้เดี๋ยวเราพาไปดูกัน แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย